สรุปข่าวเด่นสกรอบหนึ่งประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีชัย ศรีลับศรี ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอม่วงสามสิบ นำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินงานดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขสกรระดับอำเภอม่วงสามสิบ ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการ โครงการชีวิตปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ไตรมาส สาม ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ นางสาวสุนันทนา ภักดี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี พร้อมด้วย ข้าราชการครู บุคลากร ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อเสริมสร้างความสามารถพิเศษ To be number one นักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการ โครงการประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนการเรียนรู้ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี วันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรการประดิษฐ์ตุ๊กตาดับกลิ่น นางพรพันธ์ อาทิเวช ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนมดแดง พร้อมด้วยคณะครู วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักศึกษา สกร ระดับอำเภอดอนมดแดง วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการพัฒนาผู้เรียนด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการค่ายพัฒนาทักษะชีวิตเรียนรู้นอกห้องเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสกรระดับอำเภอดอนมดแดง นางอมรรัตน์ ภัควัน ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอเขื่องใน พร้อมด้วยบุคลากร จัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของนักศึกษา สกร ระดับอำเภอเขื่องใน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะชีวิตการป้องกันภัยห่างไกลยาเสพติด นักศึกษาสกร ระดับอำเภอเขื่องใน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับคณะกรรมการประเมิน หน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงาน สกร ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ณ สกร ระดับตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี นายปอนชัย อินทวัฒน์ ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก พร้อมด้วยบุคลากร ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องยาเสพติดในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียน หกสิบ พรรษาวิทยาคม อุบลราชธานี วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี